มาฮะในรอบ3 ปี กับพี่น้อง เจอกันภูตาหลวง
โอเค
เก่งไม่กลัวกลัวต่อน้อย
โอเค
คอยดูครับ ว้าว เฮ้ยทะลุไว้ เหลือเชื่อ เพื่อจะได้รับแดดไม่ใช่เหรอ
กินฟรีกินฟรี
กินฟรี
อย่ากวน
กลางเลยนะครับ ไม่โกหก
โว้ว
เยี่ยมครับ
โปรชัดๆโปรชัดๆ
ผ่านนะผ่านนะ พา3นะฮะ220ตรงนะเนี่ย ขวาบังเกอร์
โว้ ไปแล้ว
ขวาฮะ อยากไปดูฮะนี่เราเล่นไปครึ่งทางแล้วฮะเล่นจากเขาลูกนู้นนะแล้วก็ยาวมาถึงเขาลูกนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตีอีกลูกนู้น สุดท้ายเดี๋ยวไปเจอกันประภาคาร หัวหน้าพัดเนี่ยพัดตรงนี้สวยนะ ว่าแสงเงามันดีมากครับโป
นี่ ตรงกลางโกนะ
รถสีเขียว
สีเขียว บอกระวังกระจกรถด้วย ออกไปไกลมากดิ
โอ้โห
ให้ออกให้เข้ามาใกล้ๆไม่ไปไกลอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเฟดธรรมชาติเฮ้ยมันโค้งต้นไม้เนี่ยมาอยู่กลางเลยแฟร์เวย์เลยเห็นป่ะ
แน่นอน
โอ้ สุดยอดนะโป
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตีทุกวันเลยฮะงานการไม่ทำ ครับพา5ฮะวันนี้โปคิดว่าโปเล็งไหนครับโป
ยอดหญ้าเนี่ยลงยอดหญ้าเนี่ย
ดูนะฮะเราจะโฟกัสที่ยอดหญ้าเลยว่าลูกจะผ่านยอดหญ้าไปนะฮะ นั่นครับยอดไม้นู่นฮะนู่นนะ
มีแฟร์เวย์อะ
มีแฟร์เวย์อยู่ฝั่งโน้น
โอเคโอเคยังอยู่
โอเค เดี๋ยวรอโทรศัพท์ใหม่ก่อน ดูนะนี่เขาเล่งนี่ไว้ต้นสี่
ครับผมครับผม
ตีเหมือนขี้เกียจนะฮะ ถุงมือไม่ได้ใส่แล้วโอ้บ้านนอก
โอ้
ไม่เป็นไรตัดต่อได้ หน้าลอยไปเลยฮะ โอเค
ว้าว
ว้าว สวยงามค่ะ
ไนซื่อไนซื่อ
ดอกไม้กระจายกลางวง
กลางน้ำกลางน้ำนู้น
กลางน้ำ เยอะดิ อ๋อแค่คนตีกับงูคิ้วลงฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ะ เนี่ยในหนังมันก็ทำอย่างนี้แหละ เออเฮ้ยอย่ามั่วอย่ามั่ว
โอ้ย
เบรกแตกเบรกแตก
อ่อนช้อยอ่อนช้อย
โอ้ยร้อยไหนอะไร60จะไม่ได้เลย
โอ้ยข้ามจริง อ่อนด้วย ไม่เต็มหน้าพัตเตอร์
ไม่ถึงตุ๊ดจริง
ไม่เต็ม
ทีเลยนะ
วิธีการปักทีนะฮะ เดี๋ยวเล่นก่อนเล่น หาเส้นสมมุติพี่คดีบอกหาเส้นสมมุติก่อน แล้วก็ มองไกลๆพูดเล่น ตั้งฉาก ลูกนี้ไม่ออนนะฮะให้บ้านให้รถเลยฮะ เด็กอะไรวะพี่
สวยครับ โอ้ตีหมวกกระจายเลย
ว้าว ออนนะ โอ้โหแถวบ้านเรียกทรายฮะ ว้าว ถนนโอ้โห สูงมากอะ โอ้โห ขนาดว่าแรงนะ
ทำไมไปทางนู้น
คุ้มหน่อยวะ ครับตอนนี้เราก็จะมาถึงหลุมสุดท้ายแล้วฮะ นี่เป็นหลุมที่ 9ของสนามเวทครับ เราเดินข้ามน้ำไปฮะ หลุม18ล่ะ
เวสครับภูตาหลวง มุ่งหน้าตะวันตก
อ๋อ
ขวาน้ำซ้ายน้ำหลังน้ำหน้าน้ำ
อ๋อมันเลยชื่อเวส
ครับผม
มีจระเข้ไหมในเนี้ย
นี่ครับมีแต่จระเข้บกครับ
อ๋อที่มันชอบเดินสง่าสง่าในสนามอ่ะเนาะ
ครับผม
อันนี้กี่ออนครับโป
สอง
12 โปร 12 on
สอง on ครับ
2 on ครับโอ้โห โปรเตื้องนะโปรเตื้อง งานการไม่ทำฮะเอาแต่ตีกอล์ฟ
ก็โปรอ่ะ
เฮ้ย
อาชีพโปรก็คือตีอาชีพตีกอล์ฟ
นี่พี่ชายโปรอยู่ข้างๆเห็นไหม
โอ้โหร้ายมากเลย นี่ลูกซ้อมครับลูกจริง on ไปแล้ว
เฮ้ย นะฮะเวลาลูกชิปนะฮะ
ครับ ครับ
20-30 หลานะฮะ เนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ยโอ้โหชงตรงนี้ได้
ครับ
ธงหักอ่ะ
นี่นะฮะ โปอยู่นู่นนะฮะระยะประมาณ30 หลา กระโดดหลบทันไม่ต้องห่วง มาแล้วครับโอ้โหน้ำหนักช่างเมื่อวานฮะ มาแล้วฮะ ห่างกันประมาณทัก3 คันธงนะฮะ
ให้เสียวให้ได้เสียว
ให้ได้เสียว
ให้กินหญ้าครับ เยี่ยมครับ เยี่ยม
นี่ขอพัตเตอร์เลยนะ
ไม่ให้ตัวโยก
เดี๋ยว
บอกพี่นะ
พี่ ตั้งกล้องตรงนี้นะ
อืม
ได้เหรอ
ได้นะ
ได้ครับ กดให้แล้ว
ไปแล้วนะ
ครับ
สมบูรณ์แบบโอ้โห
ลงด้วยเยี่ยม
เยี่
โอ้โหเคยขึ้น18 หลุมเป็นไงไหมครับโป
สุดยอดครับวันนี้
โอ้โห สนามที่ดีที่สุด
The Navy Home of Golf Course
แฮนดิแคปนะไม่ต้องพูดถึงนะ คือมันถ้าเป็นสนามที่สวยมากแล้วก็ มันมีธรรมชาติตลอดนะ
ครับผม
ยิ่งปลายฝนต้นหนาวนะฮะ
ครับผม
หน้าหนาวอย่าลืมนะฮะออกรอบแรกพัดครั้งแรกลูกมันจะวิ่งพัน
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค